เอฟซีมาชุดเสื้อสีเขียวกางเกงสีเขียวถุงเท้าสีเขียวครับ
ในบ้านของชลบุรีนะครับก็สามประตูต่อสองก็สุดยอดนะครับเริ่มการแข่งขันครับตอนนี้พิษณุโลก เอฟ ซี เริ่มเกมนะครับ อ่ะ จาก ไปเล็งเกมไปแล้วติด ยังได้โมงนะที่หมายเลขสี่สิบสองอยู่แดนหน้าของพิษณุโลก เอฟ ซี โอ้โห ประตูแรกของพิษณุโลก เอฟ ซี ครับ บรรพกิจเปิดมาแล้ว ลูกนี้ว่ายังไงถูกแย่งไป อัครเดชอ้าวอัครเดชจ่ายไม่ดีนะตอนนี้ถูกฉกไปแล้วหมายเลขสิบ สุริพัฒน์สุริพัฒน์ลูกนี้โอ้โหโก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  หมายเลขสิบเชียงรายซิตี้ตีเสมอให้ โดยหมายเลขสิบนะครับสุริพัฒน์นะผู้เล่นหมายเลขสิบตีเสมอให้เชียงรายซิตี้แล้วนะฮะจังหวะนี้สุดยอดนะ
สโมสรฟุตบอลเชียงรายซิตี้ครับทำประตูได้หนึ่งประตูโดยครับ
เล่นของเชียงราย เชียงรายซิตี้ยังได้อยู่ในการครอบครองของณัฐวุฒิไม้ไม้ ยังได้โอ้โหมาซิน่าไปแล้วมาซิน่าจิ้มลูกนี้โอ้โหขึ้นนำเชียงรายซิตี้นะสองประตูต่อหนึ่งนะใช้ ความสามารถเฉพาะตัวนะหลุดตำแหน่ง นะอภิกิจ อภิกิจจ่ายให้วีนี่ ผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะ